มาดูเจริญพรสอง นำฤกษ์นะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ผมได้เหรียญสีม่วงนะครับ ด้านหลัง หมายเลขสาม โค้ดทอทหารนะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะเอาไว้ดู เหรียญเนื้ออื่นซึ่งเป็นบล็อกทองคำนะครับอันดับแรกก็มาดูที่ หูด้านซ้ายของท่านนะครับจะเป็นเหมือนจุดจุดจุดไข่ปลาอย่างเงี้ย นะครับ ยัน ตรงไหล่นะครับอันนี้ไม่ติดกันนะถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่นเหมือนรุ่นเนื้อ บางอันก็จะเป็น ยันติดกันอยู่ ด้านขวามือไหล่นะครับยันก็จะห่าง นะครับตรงสังคติ เขียนว่านำฤกษ์นะครับตรงนี้นำฤกษ์ นะครับยันด้านล่าง ก็จะทับ กับจีวร นะครับ เท่าที่สังเกตได้ผม มีแค่นี้นะครับอย่างอื่นไม่แน่ใจ นะทีนี้ผมจะให้ดูว่า เหรียญอันอื่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูทองแดงซึ่งผมแกะซีลแล้วนะครับ อันนี้เหรียญทองแดงนะครับ หมายเลขสี่สี่หนึ่งศูนย์ เหรียญทองแดงถ้าเป็นบล็อกทองคำ นะครับโหเห็นไหมครับจุดจุด ยันห่าง นะครับไม่ชัด ยันตรงนี้เหมือนกันนะครับ ห่าง ยันด้านล่าง ทับจีวรนะครับ อันนี้คือบล็อกทองคำถ้าไปดู เหรียญเนื้ออื่นซึ่งไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับอันนี้เป็นนำฤกษ์นะผมเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือนำฤกษ์ ทองแดงเป็น บล็อกทองคำอยู่แล้วนะครับ